คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะเราไปติดตามปัญหาราคาข้าวตกต่ำกันบ้างฝากฝั่งของนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเนี่ยก็ออกมายืนยันบอกว่าโรงสีไม่ได้กดราคารับซื้อข้าวเปลือกแต่ว่าเป็นไปตามกลไกตลาดที่ประเทศไทยของเรานั้นส่งออกข้าวได้น้อยลงนอกจากนี้นะคะความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นการปรับตัวของพี่น้องชาวนาล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการจ้างชาวบ้านด้วยกันเองค่ะมาเกี่ยวข้าวแทนแทนการใช้รถเกี่ยวข้าวเพราะเขาบอกว่าจะมีประหยัดมากขึ้นนะคะจะมีการประหยัดมากขึ้นค่ะ ชาวบ้านนาหนองตาโลอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาต้องจ้างเพื่อนบ้านในพื้นที่มาช่วยเกี่ยวข้าวเพราะว่าปีนี้รถเกี่ยวข้าวปรับราคาสูงขึ้นจากเดิมไร่ละห้าร้อยบาทเป็นหกร้อยบาทเจ้าของนาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำถ้าจะจ้างรถเกี่ยวข้าวในพื้นที่สิบห้าไร่ก็กังวลว่าต้นทุนจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกจึงจ้างแรงงานชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยเกี่ยวข้าวโดยใช้ประมาณสิบคนต่อวันค่าจ้างเนี่ยตกคนละสามร้อยบาทต่อวันใช้เวลาเกี่ยวข้าวประมาณสามวันก็น่าจะแล้วเสร็จนะคะ เจ้าของนายังบอกด้วยค่ะบอกว่าบวกลบคูณหารแล้วคิดว่าประหยัดกว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวรวมถึงเป็นการช่วยเหลือให้เกิดการหมุนเวียนของเงินกันเองภายในชุมชนด้วย ส่วนที่มหาสารคามชาวนาที่นี่ยังต้องพึ่งพารถเกี่ยวข้าวกันอยู่แม้ว่าต้นทุนจะสูงโดยเจ้าของนาเขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าปลูกข้าวหกไร่ต้องจ่ายค่าจ้างรถเกี่ยวไร่ละห้าร้อยบาทและต้องจ่ายค่าน้ำมันเองโดยรวมแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทโดยยังไม่รวมต้นทุนการผลิตตั้งแต่แรกแต่ก็จำเป็นต้องเก็บเกี่ยวไปขายแม้ว่าราคาข้าวจะตกต่ำเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายหนี้สินบางส่วนชาวนาบอกว่าอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยตรึงราคาขายข้าวอย่างต่ำกิโลกรัมละสิบบาท และอยากให้ควบคุมราคาปุ๋ยเพราะว่าราคาปรับขึ้นทุกปี
ครับ
ราคาข้าวที่ตกต่ำแบบนี้นะคะทางฝากฝั่งของนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนายรังสรรค์สบายเมืองก็ได้มีการระบุค่ะว่าสต็อกข้าวสารที่เหลืออยู่ในประเทศเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อราคาข้าวเปลือกโดยยืนยันว่าโรงสีไม่ได้กดราคารับซื้อข้าวจากชาวนาซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยมีผลผลิตข้าวเปลือกมากกว่า สามสิบ ล้านตันซึ่งข้าวเปลือกพอมีการสีแล้วก็แปรสภาพเป็นข้าวสารจะอยู่ที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านตันแบ่งเป็นการบริโภคในประเทศ หก ล้านตันใช้ในอุตสาหกรรม สี่ ล้านตันเหลือ สิบเอ็ด ล้านตันที่สามารถระบายหรือว่าส่งออกต่างประเทศแต่ว่าปีนี้ค่ะคาดการณ์ว่าจะส่งออกได้เพียง หก ล้านตันทำให้สต็อกข้าวสารเหลือกว่า ห้า ล้านตันมีส่วนทำให้โรงสีทั่วประเทศต้องรับซื้อตามระบบกลไกตลาดปกติ ปัจจุบันสสมาคมโรงสีข้าวไทยกำลังกำหนดราคารับซื้อนะคะข้าวเปลือกจากเกษตรกรเนี่ยโดยข้าวเปลือกที่มีความชื้นอยู่ที่ร้อยละสิบห้าอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อตัน ความชื้นร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ราคารับซื้อโดยเฉลี่ยของเกษตรกรจะได้รับนะคะคือ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตันค่ะ
ครับก็จะเห็นอย่างที่เรานำเสนอไปเนาะว่าข้าวเปลือกเจ้าถ้าเกิดท่านมีเวลาตากแห้งก่อน
อืม ค่ะ
ยังไงราคามันจะดีกว่านะครับอันนี้คือทางโรงสีนะที่คุณเฟรนช์ฟรายบอกไปทีนี้มาดูมาตรการดูแลชาวนาของรัฐบาลกันบ้างโครงการประกันรายได้ปี
ค่ะ
หกสี่ หกห้า ครับกำหนดราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาทและข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนราคาข้าวเปลือกที่รับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่บาทยี่สิบสามสตางค์ข้าวเปลือกเจ้าตันละ แปดพันหกสิบห้าบาทสามสิบแปดสตางค์และข้าวเปลือกเหนียวตันละ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสามสตางค์อันนี้คือราคาสำหรับโรงสีที่เข้าร่วมโครงการนะครับถ้าเกิดโรงสีที่เขาไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยราคาก็อาจจะต่ำกว่านี้อย่างที่คุณเฟรนช์ฟรายบอกไปอาจจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ อืม
เจ็ดพัน หรือว่า หกพัน บาทอันนี้ก็แล้วแต่ความชื้น
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่กันนะฮะแล้วแต่ที่ด้วย ซึ่งส่วนต่างการประกันรายได้เนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นแบบนี้สำหรับ โครงการนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่บาทหกสิบสองสตางค์และข้าวเปลือกเหนียวตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์อันนี้คือถ้าเทียบกับราคาของรัฐที่เขามีการประกาศออกมา
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้ส่วนต่างเท่านี้แต่ถ้าเกิดโรงสีไหนที่รับราคาต่ำกว่านี้
อืม ค่ะ
ส่วนต่างมันก็จะ
อืม
มันก็จะไม่พอเนาะ
ค่ะ
มันก็จะหายไปอีกเรื่องนี้นายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสบอกว่าจะสามารถโอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้งวดแรกวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เป็นความหวังของชาวนาของผู้ปลูกข้าวตอนนี้นะครับที่อยากจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วย
ค่ะ